สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ Thailand Report คนไทยในต่างแดนค่ะ วันนี้เช่นเคยนะคะ อยู่กับดิฉันรัตนมนเทใต้ค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
ถูกต้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นกันบ้างนะคะ สาระแรกในวันนี้ไปเริ่มต้นกันที่ไหนดีคะ
ไปกันที่สหรัฐอเมริกากันเลยนะครับทางด้านของนายบรรณาวังวิวัฒน์ครับกงสุลประจำสถานกงสุลใหญ่ในนครลอสแองเจลิสครับก็ได้นำคณะเจ้าหน้าที่ไปจัดบริการกงสุลสัญจรที่วัดมงคลรัตนารามที่เมืองเบิร์กเลย์ในรัฐแคลิฟอร์เนียครับโดยงานนี้ก็มีชาวเมืองเบิร์กเลย์แล้วก็เมืองใกล้เคียงนะครับไปรับบริการถึง สามร้อยสี่สิบเก้า คนพร้อมกันนี้ครับทางด้านของนายสุนัยจุลพงศธรประธานกรรมาธิการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎรก็ไปร่วมดูแลรวมถึงไปสัมภาษณ์ชาวไทยที่ไปใช้บริการในส่วนของงานบริการกงสุลสัญจรดังกล่าวกันด้วยครับ
ต่อกันที่สาระที่สองกันบ้างนะคะ กลับมาที่ประเทศไทยค่ะ คุณบิ๊กสุภวัฒน์วรปาลีนะคะ ก็ยังคงติดตามรายงานกิจกรรม โครงการเยาวชนไทยในสหรัฐอเมริกาเยือนแผ่นดินแม่ครั้งที่เก้าค่ะ วันนี้นายเจษฎากตเวทินกงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิสและนายสุรศักดิ์วงข้าหลวงประธานฝ่ายสหรัฐอเมริกานำเยาวชนโครงการเยาวชนไทยในสหรัฐอเมริกาเยือนแผ่นดินแม่ครั้งที่เก้านะคะไปเยือนที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะโดยเข้าเยี่ยมชมโรงงานทอผ้าไหมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์จากนั้นนำเยาวชนไปเยี่ยมปางช้างที่จังหวัดสุรินทร์ปรากฏว่าเด็กๆสนุกสนานนะคะแล้วก็เป็นที่ประทับใจของน้องๆเยาวชนและก็ผู้ปกครองทุกคนที่ได้สัมผัสช้างกันอย่างใกล้ชิดค่ะ
ช่วงต่อไปครับพบกับช่วงคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับท่านอารามอามรดิตค่ะท่านเป็นนายกสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะท่าน
ครับสวัสดี
ค่ะอยากจะให้ท่านพูดเกี่ยวกับตอนนี้ค่ะแพทย์แผนไทยของเรานะคะกำลังไปสู่ตลาดโลกนะคะแล้วก็เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยค่ะเกี่ยวกับนวดแผนไทยค่ะท่าน
คือเราไม่ได้มาเริ่มพัฒนากันตอนนี้นะ
ค่ะ
คุณเพชรเราพัฒนามาสิบปีแล้ว
อืมค่ะ
ทำไมเราถึงกล้าพูดเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย เรามีสมาชิก ที่ลงทะเบียนแล้วก็มีบัตรประจำตัว
ค่ะ
ของสมาคมแพทย์แผนไทยตั้งแต่เราจดทะเบียนมาตั้งแต่ปี สี่สิบ มาเนี่ยเราก็มีการอบรมแล้วก็มีสมาชิกที่ สนใจเข้ามาเรียนเนี่ย
อืมค่ะ
เวลานี้แสนกว่า
อืมค่ะแล้วมีศูนย์อยู่ทั่วโลกเลยใช่ไหมคะ
ทั่ว
ค่ะ
ในประเทศไทยนี่ห้าสิบ ห้าสิบเขตเรามีเกือบทุกเขตแล้ว
อ๋อค่ะ
และจังหวัดเราก็มีเกือบทุกจังหวัดละเป็นศูนย์
โอ้โห ค่ะ
พัฒนาการแพทย์แผนไทยประจำเขต
ค่ะแล้วต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ในกรุงเทพ ต่างประเทศญี่ปุ่นซึ่ง หลายคนคิดว่ามันเข้าไปยากแต่ไม่ยากเลย เพราะญี่ปุ่นเนี่ยเขาสนใจเรื่องด้านการแพทย์แผนไทย
สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทั่วโลกนะคะถ้ายังไงถ้าสนใจนะคะก็จะมีการอบรมนะคะทุกเดือนมิถุนาแล้วก็เดือนธันวาคมนะคะที่กระทรวงสาสาธารณสุขค่ะที่สมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอารามอามรดิตนะคะท่านเป็นนายกสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดี ครับ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใครก็ตามที่แต่งงานแล้วอยากให้ชีวิตคู่นั้น เป็นชีวิตที่ยั่งยืนมั่นคงแล้วก็มีความสุข พระอาจารย์ก็อยากจะให้หลักการเอาไว้ง่ายๆว่าในการครองรักนั้นจำเป็นจะต้องครองธรรมร่วมไปด้วย ถ้าเราครองรักอย่างเดียวก็ไม่แน่ว่าจะมั่นคง แต่หากคู่ไหนก็ตามขณะที่ครองรักขณะที่ครองเรือนมีการครองธรรมไปด้วย ชีวิตคู่ก็จะร่มเย็นเป็นสุขธรรมที่ควรครองก็คือ หนึ่ง ต้องขันติคืออดทนอดกลั้น สอง ต้องสัจจะรักเดียวใจเดียว สาม ต้องปริจจาคะคือไม่เห็นแก่ตัวทิ้งความเป็นเธอทิ้งความเป็นฉันหลอมกันเป็นเรา และสี่ ต้องปัญญาคืออยู่กันด้วยการใช้ปัญญามีอะไรเกิดขึ้นมาพยายามเอาปัญญามาพูดคุยกัน ถ้าใช้คุณธรรมสี่ประการนี้ร่วมกับการครองเรือนครองรักก็มั่นใจได้ว่าชีวิตคู่จะร่มเย็นเป็นสุขและก็ยั่งยืนตราบเท่าถือไม้เท้ายอดทองตระบองยอดเพชร
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับผมอยู่กับคุณประสาทประสาทวินิจฉัยนะครับเอกอัครราชทูตณกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ครับสวัสดีครับท่านทูตครับครับผมท่านทูตไปรับตำแหน่งที่กรุงมะนิลาได้นานยังครับ
สวัสดีครับ เมื่อสองปีเศษแล้วครับเมื่อเมษาสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับ
สองปีเศษ ครับก็แสดงว่าก็ต้องรู้เรื่องชุมชนไทยอย่างอย่างดีแล้วในเวลานี้
ครับ ก็พอสมควรนะครับ
ครับ ครับ
<laughs>
<laughs> อยากให้พูดถึงชุมชนไทยในกรุงมะนิลา
เอ่อ ชุมชนฟิลิปปินส์ตอนนี้ก็เหลือน้อยลงไปเยอะแล้วนะฮะ
ครับ
สมัยก่อนมีคนไทยมันเป็นหลายพันคนนะนะสี่ห้าพันคน
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็เหลือประมาณแค่เจ็ดร้อยนะครับ
ครับ
เป็นอยู่ที่จังหวัดเซบูตอนตอนกลางประเทศประมาณสามร้อยคนนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาแพทย์
ครับ
แล้วมีพวกเตรียมแพทย์พวกเภสัชพวกอะไรพวกนี้อีกบ้างนะครับ
ครับ
แล้วที่เหลือก็อยู่ที่จังหวัดตะกุเมืองตะกุปันทางเหนือของมะนิลาประมาณนั่งรถประมาณสักสามชั่วโมง
ครับ
นะครับ อีกประมาณแปดสิบคน
ครับ
มีที่ลอสบันยอสทางใต้ของมะนิลานี่ก็ประมาณอีกห้าคน ห้าคนสิบคนนะครับแล้วที่เหลือก็อยู่ในมะนิลาแล้วก็กระจายทุนต่างๆ
ครับ ครับ
ชุมชนใหญ่ที่สุดก็คือที่เซบูนะครับ
ครับทีนี้นอกจากไปเรียนแล้วนี่ก็มีทำธุรกิจมีบ้างไหมฮะ
ทำธุรกิจก็พอมีครับ บางคนเขาก็แต่งงานกับคนที่นั่นนะครับ แล้วก็เปิดร้านอาหารเปิดกิจการต่างๆนะครับ
ครับ
ก็มีหลายหลายร้านอาหารไทยขนาดเล็กๆนะฮะ ที่เปิดร้านเล็กๆเขาก็ทำก็อร่อยพอสมควรนะครับ
ครับ
ฝีมือใช้ได้ทีเดียวครับ
ครับและในในเรื่องในภาพรวมด้านเศรษฐกิจการเชื่อมโยงด้านเศรษฐกิจของคนไทยกับฟิลิปปินส์ตอนนี้มีมากน้อยแค่ไหน
ตอนนี้ก็ปริมาณการส่งออก ถ้าพูดถึงการค้าทางการนะฮะปริมาณการส่งออกก็เพิ่มขึ้น
ครับ
ตอนนี้ปีละประมาณ เจ็ดพัน กว่าล้านเหรียญนะครับ
ครับ
ซึ่งก็เพิ่มขึ้นประมาณโดยตลอดมาช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าฟิลิปปินส์เขาโรงงานผลิตรถยนต์ในฟิลิปปินส์เขา ยุติการดำเนินการเพราะส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะการจะเข้าเป็นสมาคมอาเซียนนี่แหละ
ครับ ครับ
ทำให้เขาคิดว่าดูประโยชน์แล้วเนี่ยสั่งสั่งรถเข้าจากประเทศไทยโดยไม่ต้องเสียภาษีมันคุ้มกว่าจะมาเปิดโรงงานเองนะครับ
ครับ
มีหลายบริษัททีเดียวทำให้การยอดการค้าตรงนี้เพิ่มขึ้นมามากนะครับ
ครับ
จาก สามพัน กว่าล้านเศษกลายเป็นประมาณ เจ็ดพัน ล้านนะครับ
ครับ
สามปีที่ผ่านมาติดต่อกันเลยสามปี
ครับ
นะครับ
คือนอกเหนือเรื่องเฉพาะเรื่องของรถยนต์หรือสินค้าต่าง
ใช้ต่างๆก็ความนิยมมีครับปีที่แล้วก็มีไวตามิลไปขายก็ขายดีมาก
ๆ ครับ
เรียกว่าขายดีเป็นในน้ำเทท่าเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีโมกุโมกุไปขายก็ขายดีมากอีกเหมือนกันนะ
ครับ ทีนี้ถ้ามองในภาพ คือหมายว่าเรื่องสินค้านี่เท่าที่ทราบคือฟิลิปปินส์ก็สั่งสินค้าจากไทยมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ใช่ครับ
ทีนี้ท่านมองในภาพรวม เมื่อ เข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ย ใน คิดว่า มูลค่าในเรื่องและ การสั่งสินค้าหรือในภาพรวมทางเศรษฐกิจมันจะกระเตื้องมากกว่าที่เป็นอยู่ไหมฮะ
การค้าพื้นฐานของไทยกับฟิลิปปินส์เนี่ยนะเป็นการค้าแบบส่งกันไปส่งกันมาครับ
ครับ
คือเขาผลิตแต่ก่อนเขาผลิตไมโครชิปแล้วก็ส่งมาประกอบแผงประกอบแผงส่งกลับไปเขาก็ไปประกอบเป็นแผงวงจรแล้วประกอบเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์กลับมาขายเราอย่างเงี้ยมันกลับไปกลับมาเพราะฉะนั้นตัวเลขมันจะคล้ายๆกันผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
มันก็ใกล้เคียงกันหลายอย่างซึ่งมันค้ากันไปค้ากันมาแต่การเป็นอาเซียนแล้วประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยหวังว่าจะทำให้กำแพง การกีดกันต่างๆมันจะลดน้อยลงนะฮะหรือหมดลงทำให้เรามีศักยภาพที่จะส่งสินค้าไปได้มากขึ้นเพราะจริงๆเขานิยมข้าวไทย
ครับ ครับ
นิยมผลไม้ไทยนะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องการ
ครับ
ตรวจสุขอนามัยพืชและสัตว์นะฮะทำให้ของสินค้าเราไม่ไม่ยังไม่สามารถนำเข้าไปได้นะฮะเท่าที่ควรนะครับ
ครับ ครับ แต่ว่าปัญหานี้ถ้าเข้าประชาคมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วคิดว่าจะแก้ได้ไหม
ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนคงไม่ได้แก้โดยตัวของเขาเองนะเพราะว่าการเป็นสมาคมก็เพียงแต่มันลดภาษีศูนย์
ครับ ครับ
มันอยู่ที่มาตรการของส่วนการที่เกี่ยวข้องกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์เนี่ยต้องมานั่งคุยกันว่ามาตรฐานสุขอนามัยพืชและสัตว์เนี่ย
ครับ
ควรจะกำหนดมาตรฐานอาเซียนยังไงแล้วก็จะกำหนดยังไงเพื่อจะได้ไม่ใช่ของไทยเราได้มาตรฐานส่งไปขายสหภาพยุโรปได้ส่งไปขายสหรัฐได้ส่งญี่ปุ่นได้ส่งไปขายฟิลิปปินส์ไม่ได้สอบตก
ครับ ครับ ครับ
ไปแต่เป็นคนใส่สิงคโปร์ได้อะไรเงี้ยนะ
ครับ
มันก็เลยตอนนี้มาตรฐานมันเหลื่อมล้ำกันทั้งของเราก็เป็นอย่างนี้ด้วยกัน
ครับ
ทำสินค้าของเขามาขายเราไม่ได้นะ
ครับ ก็มองว่าอนาคตก็คิดว่าการ การเข้า เอ อี ซี ก็จะมีไม่มีผลอะไรสำหรับกับกับเรา
เออมีมีมีผลครับมีคนส่งเสริมเพราะทำให้เกิดความรู้สึกว่าจะต้องหาทางแก้ไขเป็นประชาคมเดียวกันให้ได้เพราะจริงการประชุมเดียวกันเนี่ยมันดีนะครับท่านเห็นสัญลักษณ์อาเซียนไหมเป็นไม้ไผ่ที่มันจับมือกันนะนะที่เรานิทานเก่าก็เลยคือการร่วมตัวการร่วมร่วมมือกันไม่ได้แข่งขันกันเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันช่วยส่งเสริมศักยภาพซึ่งกันและกันได้นะ
ครับ ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับในเรื่องของ ระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์นะครับ วันนี้ขอบคุณท่านเอกอัครราชทูตณกรุงมะนิลานะครับ คุณประสาทประสาทวินิจฉัยครับ ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
กลับเข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนค่ะในช่วงนี้ไปเริ่มต้นกันที่ปฏิทินแรกกันก่อนนะคะ
ใช่ครับ ปฏิทินแรกของเราวันนี้ครับจะเริ่มกันที่ประเทศออสเตรเลียนะครับทางด้านของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบอร์ราครับก็ขอเชิญชวนชาวไทยร่วมในพิธีถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ศาลาไทยสถานเอกอัครราชทูตในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
เช่นเคยค่ะ ปฏิทินที่สองนะคะ ไปกันที่ประเทศเยอรมนีกันบ้างค่ะ คุณอุไรพันธ์บริงมันนะคะ ก็ประชาสัมพันธ์มา ขอเชิญชวนชาวไทยในเยอรมนีร่วมงานร่วมงานนะคะคอนเสิร์ตวันแม่ของวัดพุทธบารมีโบคุ้มค่ะ ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ ระหว่างเวลา เก้านาฬิกานะคะถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ พร้อมกับมีการแสดงนะคะของคณะคุณปอยฝ้ายมาลัยพรค่ะ แล้วก็การแสดงอีกมากมายนะคะ และนอกจากนี้ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม มีพิธีบวชเนกขัมมะบารมีพราหมณ์ชีปะขาวอีกด้วยค่ะ ยังไงท่านไหนที่ว่างๆก็สามารถที่จะไปชมกันได้สำหรับกิจกรรมดังกล่าวนี้นะคะ
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมเองมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้ อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ผ่านทางรายการของเราส่งกันเข้ามาได้ครับที่อีเมล address ของรายการเรานะครับ thai oversea one at gmail dot com ครับ
แต่สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่พลาดไปก็อยากที่จะติดตามรับชมย้อนหลังนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามรับชมได้ค่ะผ่านทางเว็บไซต์ YouTube โดยพิมพ์คำว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีที่คุณผู้ชมอยากจะติดตามรับชมค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางสามารถติดตามรับชมได้ผ่านทางช่อง Bangkok ที วี ในเครือเจริญเคเบิลทีวี และรับชมได้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ด้วยค่ะ
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Thailand Report ของเราในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน